อืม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 
อร่อยไหมครับ ลูกค้าลูกค้า อันนี้คือลูกค้าครับผม สดเลยเสียงปุ๊ดปุ๊ด <laughs> คนนี้ก็ลูกค้า อร่อยไหมลูกค้า คุณลูกค้าคะ
อันนี้ลูกค้า วี ไอ พี
ลูกค้า วี ไอ พี วี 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 ไอ พี อันนี้สอง V ด้วย
มันนั่งฟังเขา
มามามาเลย
มาละ
ใส่ไหมยัง
มานั่งเลย
นะ
ไม่
กินนี่มากินมะขามป้อมมันกินแล้วนี่
เหมือนนั่งเลย
อร่อยไหมหน่อย
ทำป้อมกินแล้วจะมีน้ำจิ้มไหมกัน
เออ เฮ็ดเอากาเกลือผงหวานชูรส เฮ็ดมาไหนฮะเกลือผงหวานชูรสถั่วเน่าเมี่ยงน้องนี่เต็มไปหมดนะ
โอเค
ไปล่างเหรอ
เหมือน
ใส่น้ำตาลนี่หน่อยไปหน่อย น้ำตาลเกลือผงหวานชูรสแล้วก็ถั่วเน่าพริกป่น
คนเนาแต่ว่าแต่ว่ามันใส่
คนเรามีกันนั่นน่ะ
ใส่น้ำตาลใส่
เอาเหรอ น้ำตาลใส่หน่อยนะเออกินกินเขาบอกบอกว่าอร่อยยกนิ้วให้เลยไหม
มึงมึงไม่มีปากไงมึงพูดดิ
<laughs> อายไม่อยากออกกล้อง นี่อยู่ในห้องไงก็เลยโดนบังคับให้ออกกล้องไม่งั้นออกไม่ออกหรอก
ว่า จะป้าไป
เนี่ยเพื่อน
ปล่อย
หนังควายก็มี
ปล่อยอันนั้นไปกิน
นอนก็มี
เวลายังดีคือแผลเนาะ
เดี๋ยวกับว่าปีใหม่ได้วันที่สี่บาทใครกับว่าปีใหม่ได้ได้มั้งหลง
โอ้ มีเวลาไปหน่อย มาครับเพื่อนไหม
ไปคุกวันได้ไว้กันเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ครับผมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่
เป็นวันอาทิตย์เนาะ
วันนี้ขาดผักกระเฉดไหมผักกระเฉดไม่มีวันนี้
ไม่ส่งค่ะ เอาสิ
นี่เพื่อนๆโอ้ยร้อนมากวันนี้
วันอาทิตย์กับวันจันทร์เนี่ย
มีเนี่ยผักชีต้นหอมค่ะมี่
ไม่เหมือน ไม่เหมือนกระดาษสีส้มเลย
มี
ผักชีต้นหอมมีนี่อยู่ข้างนอกไง
ใช่แล้ว
อ๋อ ใจกลมนี่เนี่ยซื้อเป็นผักชีไตมาเมื่อวาน